ไปไหน โอ้โหแรงจัด รับประกันดูดิ โอ้โห เอาเลยแก โอเคสวย เอาดิ โอเค โอเคสวย โอเคสวยไป โอเค โอเค โอเคสวยสวยสวย เอาดิ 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 เอาเลยครับผมสวัสดีทุกผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับแล้ววันนี้ก็มาเจอกันในเกม Call of Duty Mobile เช่นเคยนะครับช่วงหลังๆนี้นะครับก็รู้สึกว่าช่องเรานี่จะกลายเป็นช่องรีวิวไปซะแล้วนะครับผมคือมันมีอะไรที่ต้องรีวิวเยอะจริงๆนะครับไอตอนแรกก็ชั่งใจว่าวันนี้จะทำเป็น sniper ใหม่ดีหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวผมขอไปซ้อมก่อนนะครับสำหรับ sniper ใหม่แต่ว่าผมเกือบลืมไปเลยนะครับว่ามีอีกหนึ่ง skin ที่ผมควรที่จะต้องมารีวิวนะครับนั่นก็เป็น skin ระดับ Legendary ของ HG สี่สิบ นั่นเองนะครับผมคือผมจะอธิบายก่อนนะครับว่าการได้รับ skin นี้มาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับคือเราเนี่ยต้องเปิดกล่องหรือว่าสุ่มให้ได้ปืนผมไม่แน่ใจว่าเขา fix เป็นกระบอกกระบอกหรือเปล่านะครับเวลาที่เราเปิดอะเนาะคืออย่างที่เห็นนะครับเนี่ยไอตัวที่มันเป็นไฟไฟอะเนาะคือมันจะต้องเก็บนะครับจากปืนแรกน่าจะเป็นปืนเกรานะครับผมกระบอกที่สองเป็นปืนอะไรอ่ะ HG สี่สิบ หรือเปล่าไม่แน่ใจจริงๆคือมันจะมีสามกระบอกนั่นแหละเราต้องสุ่มจนได้ปืนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้รับระดับ Legendary ของ HG สี่สิบ มาฟรีๆนะครับผมอาจจะดูได้แบบฟรีนะแต่ในความเป็นจริงคือเราต้องได้สามกระบอกในซีซั่นนั้นๆนะครับและคือถ้าผมอธิบายเนี่ยครับผมคือจากที่เห็นในตอนนี้นะครับที่เป็น skin ได้ฟรีเนี่ยก็เยอะมากๆนะหลาย skin แล้วนะครับมี Man o' War นะครับผม เอ เค สี่สิบเจ็ด เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ เอ จี อาร์ Arctic Swordfish แล้วก็ เอส เค เอส HG สี่สิบ และตอนนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด กระบอกแล้วนะครับผมที่สามารถได้รับฟรีนะเงื่อนไขก็เหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าหลายๆ skin ที่มันเข้ามาผมไม่ได้รีวิวเว้ยวันนี้ผมก็เลยอยากจะมารีวิวเป็นเจ้าตัว HG สี่สิบ ไปเลยนะครับแล้วผมอาจจะไม่ได้รีวิวแบบเหมือนกับตอนสุ่มนะครับเพราะว่าอ่ะเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูถ้าเข้ามาใน loadout นะครับแล้วมาดูเรื่องของ HG สี่สิบ นะ มันจะมีความที่เหมือนกันอยู่นะครับอ่ะจำกระบอกนี้ เห็นไหมครับผมว่าการเปิดตัวเนี่ยคล้ายกันเลยแล้วดูรูปแบบของตัวปืนหรือว่ารูปแบบของตัว skin นะครับ อ่ะจะประมาณนี้นะแต่ว่าพอมาเป็น HG สี่สิบ ใหม่นะครับผมนี่ที่ได้รับฟรีมันจะเท่กว่าเดิม ใช่ครับแต่ว่ารูปแบบการเปลี่ยนแปลงเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของอ่าตัวสีนะครับที่ดู มีอะไรมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมตัวโซ่ตัวอะไรแบบนี้นะแต่ว่าความคล้ายคลึงกันเนี่ยก็ถือว่าคล้ายคลึงกันจริงๆนั่นแหละครับลวดลายหรือว่ารูปแบบการขยับเขยื้อนของตัว skin เนี่ยมันก็เหมือนกันเพียงแต่ว่า สิ่งที่มันเปลี่ยนเนี่ยน่าจะเปลี่ยนเรื่องของการเปิดตัวที่เป็นสีใหม่นะครับผมประมาณนี้แหละทุกคนแต่ว่าเรื่องของเอฟเฟกต์เนี่ยก็น่าจะมีเปลี่ยนเช่นกันนะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาลองเล่น HG สี่สิบ Ghoul Bound Prestige นะครับและในตอนนี้เนี่ยตัว skin นะครับผมก็ได้ทำการแต่งมาแล้วช่วงนี้มันเป็นสายรีวิวนะผมไม่มีปืนหลักเลยทุกคนผมเล่นปืนมั่วมากๆนะครับแล้วการแต่งเนี่ยมันจะไม่ใช่เซตที่ผมแบบใช้ประจำนะครับการแต่งเนี่ยมันอาจจะดูแปลกไปหน่อยเอาล่ะวันนี้ผมก็มาเสริมเรื่องของการสอนแต่งไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับ HG สี่สิบ นะครับในเซตนี้ที่ผมแต่งไปนะครับผมจะเน้นไปเรื่องของระยะ damage นะครับและก็ความคล่องตัวที่ควบคู่กันไปสักนิดนึงนะครับผมคือถ้าสังเกตนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือความคล่องตัวและก็ระยะยิงแค่นั้นเองนะครับผมวันนี้ก็จะลองมาใช้ HG สี่สิบ นะครับเนื่องจากว่าปืน HG สี่สิบ เนี่ยมันเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะยิงไกลหรือยิงกลางเนี่ยสนุกมากๆนะครับแต่อย่าลืมว่ามันเป็น เอส เอ็ม จี นะครับซึ่งมันใช้ระยะใกล้ได้ดีเช่นกันนะครับมาเดี๋ยวในวันนี้เดี๋ยวเรามาลอง HG สี่สิบ ใน skin นี้นะครับผมว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับเราไปเล่นใน rank กันเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันสดๆเนาะว่ามันเป็นยังไง skin เป็นยังไงไปดูกันใน rank เลยนะครับผมว่าก่อนอื่นนะครับคลิปนี้เนี่ยใครที่ชื่นชอบนะครับและอยากจะให้กำลังใจผมเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับคลิปนี้ผมไม่ได้ขออะไรมากนะครับผมทุกคนขอแค่คนละหนึ่งไลค์นะครับคลิปนี้ผมขอสักสิบเก้าไลค์แล้วกันทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและสุดท้ายนี้นะครับผมใครที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆนะครับทุกคนอย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับนั่นนอน วิธีที่หนึ่งทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ ซี พี เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
โอเค มาครับ ไหวปะเนี่ย คือผมก็ยังไม่ได้ warm เลยนะครับ ตานี้มาเดี๋ยวเรามาดู skin ก่อนดีกว่า แต่ว่าผมไม่ได้ปรับกราฟิกแบบสวยที่สุดนะ คือ skin อาจจะดู drop ลงไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราดูกันหน่อยดีกว่า โอเค เดี๋ยวขอปรับ ตรงนี้ให้เป็นแบบนี้ก่อน เพราะว่าจะได้เห็นชัดๆนะครับ โอเค นี่ครับ เป็นไง เฮ้ย โคตรเท่มันสวยกว่าเดิมจริงๆนะครับผมทุกคนมันสวยกว่าตัวปืนปกตินะครับ แล้วก็นี่มีเขียนด้วยนะครับ Prestige No แปดหรือเปล่า ใช่ปะโอเคใช่ครับ โคตรเฟี้ยว โอเค เดี๋ยวไปเล่นก่อนเดี๋ยวโดนด่า <laughs> โอเค ปรับแป๊บ ฟึบฟับปึ๊บป๊บโอเค ไป ลุย มาแล้วตัวตึงมาแล้วศูนย์ยี่สิบแปดไปแล้วฮะจังหวะนี้ใช่ปะ <laughs> ใช่ยังยังเฮ้ย เอาดิ เอาดิโหไม่ได้ดูเอฟเฟกต์เลยว่ะทุกคน ไหนวะ <laughs> ผมงงกับตัวนี้มันหากันไม่เจอ โอเคไม่เป็นไรครับสี่สิบแปดไปแล้วเดี๋ยวมันก็ชนะเองแหละมั้ง
Enemy Shock R C is coming.
รถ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 โอเคโอเคได้อยู่โหยังไม่ทันเริ่มอะไรเลยไปห้าสิบกว่าแล้วทุกคน อุ้ยได้อยู่ตัวเดียวแต่ว่าตัวหลังโดนว่ะเฮ้เก่ามันมาเว้ยโอเคปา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 ผมเอาจริงแล้วมันมาทางไหนวะ โอเคเข้าไปเลยแล้วกัน เอาระเบิดไป โอเคสวย เปิดไฟใคร อ้าวดิ ไม่ให้เข้าอยู่แล้วเว้ยเพื่อน โอ้ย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 เปิดกล่องเปิดกล่องเอ้ยไม่ใช่เปิดกล่องนี่เปิดเกาะ เอาเข้าได้เหรอ เอาสวยละ โอเคสวยครับเฮ้ยแต่ตัวปืนแรงนะเนี่ย
Hardpoint is ours.
เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง โอเคสวย แอบอยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ย เอาดิเฮ้ยแรงว่ะเฮ้ยทุกคนจริงจริงจริงแรงจริงเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งสติก่อน
Hardpoint locked down.
มันมาฝั่งไหนวะ โอเคตาแรกของวันนะครับขออภัย ไปไหน โอ้โหแรงจัดเฮ้ย HG สี่สิบ แรงจริงทุกคนอันนี้ผม รับประกันดูดิ โอ้โห เอาเลยแก แรงจริงว่ะทุกคน ผมรอเลยเฮ้ย
Hostile hunter killer drone inbound.
ไหนวะอุ๊ย โดนโดนเต็มๆเลยว่ะเฮ้ยแต้มขึ้นเลยเป็นไงโหพอผมเอาจริงนี่ โอ้โหสวยเลย ไหนวะ เอาดิจะวัดเหรอโอ้โหมีสองตัวว่ะทุกคนเฮ้ยแต่มันแรงจริงแรงจริง HG สี่สิบ แรงจริงนะเนี่ยพอปืนที่มันดีผมก็บอกว่าดีนะ โอเคสวยพอพอพอย้ายจุดกันดักตรงนี้เลยแล้วกัน
Hardpoint identified.
เอาดิ
Enemy in sight.
เฮ้ยไหนวะ โอ้โห ล็อกไม่ตรงจุดวะโอ้โหใช้ครูเซอร์ด้วยเฮ้ยมาข้างหลังวะ
Hardpoint enemy Shock R C is coming.
อุ้ยไม่ตาย
Contested.
โอเคผมเข้าทางนี้เลยแล้วกัน
Hostile.
โอ้อะไรวะ โถ่เอ้ยอุตส่าห์เปิดเกาะโดนรถว่ะตานี้ warm นะตานี้ warm ก่อนนะใจเย็นนะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอเคสวย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ถือว่าแต้มเราก็นำอยู่นะ โอ้โหเจริญพร เอาดิ
Strike is ready.
เอาดิเอาดิยังไงล่ะทีนี้ หุ้ยปืนมันแหลกมากทุกคนอันนี้ผมไม่ได้โม้เนี่ยลองใช้กันดูทุกคน
Enemy Shock R C is coming.
ทางไหนวะ
Hardpoint locked down.
โอเคสวย
Stealth chopper.
เฮ้ยแต่ปืนมันแรง พูดย้ำอยู่นั่นแหละผมใส่เลยแล้วกันนี่
Stealth chopper inbound. Enemy
เอาดิ
incoming.
โหปืนอย่างแรงอะ ไอ้ผมยิงช่วงขาไปวะ คอผมพังแล้วปะเนี่ยโอเคไป
Lightning strike active.
ปล่อยไปเลย โอ้มได้ปะสวยครับได้สองตัว แจมๆไป แต่ว่าผมจะไม่ยอมแพ้ตานี้ โอเคสวยเปิดเกาะไปก่อน
Hardpoint is ours.
เอาดิมาเพื่อนมาเร็วเร็วเร็ว เร็ว
Heads up. Enemy U A V spotted. Contested.
โอเคสวยขอดักก่อนแล้วกันใจเย็นจะตายเอาเคสจุดต่อไปครับด่วนเลย โอ้ย โดนหลังวะไหวอะเพื่อนเข้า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 เอาให้ได้ ใครอยู่ตรงนี้ โอเคสวย เอาดิ ไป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  โอเคสวย เฮ้ยระเบิด อุ้ย ของแช่วะไปเลยทิปไม้ โอเคสวย โอ้โห ตายแล้วไงเร็ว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 จะแพ้เอา เข้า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  ชิบหายแล้วทุกคน ผมต้องขึ้นผมต้องขึ้น โอเคสวยสวยสวย โอ้ย สวยแล้วว่ะ สิบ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 กว่าสิบกว่าได้นะได้นะ ไม่ได้เว้ยไม่ให้เว้ย โอ้ยเหลือแค่เม็ดเดียวแต่ว่าชนะว่ะ โอ้โหตาแรกนี่ผม ทำอะไรไม่ถูกเลยมือสั่นไปเลยว่ะเฮ้ยแต่ว่าได้อยู่เอ้า เอ็ม วี พี เฉยเอาแล้วไงประเด็นมันเกิดแล้วไงทุกคนปืนมันใช้ได้ซะด้วยว่ะเฮ้ยแต้ม สามพัน ไม่ได้แย่แต่ว่าผมไม่ได้ดูเลยว่าผมได้กี่คิวยี่สิบห้าคิวเฮ้ยผมบอกแล้วปืนที่มันดียังไงมันก็ดี HG สี่สิบ อ่ะ <laughs> ไปต่อเลยดีกว่าครับ มาไม่ค่อยมั่นใจกับด่านใกล้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าในรอบนี้จะทำให้ดีกว่าเมื่อกี้นะครับผมทุกคนแต่ความรู้สึกผมนะยิงใกล้ๆอ่ะบางทีทำไมยิงไกลมันดูแรงกว่ายิงใกล้วะ HG สี่สิบ อ่ะไหลไปเลย ไอ้ได้ไปหนึ่งเลยก็ออกก่อนครับเพราะว่าผมหน้ามืดตามัววิ่งมาจังหวะนี้เอาไหลได้อีกตัวหืม step มันดี step มันร้าย footwork มันดี footwork มันดีปั๊บไปก่อนมีใครเกิดหลังหรือเปล่าไม่มีนะฮะ ใส่ไป เอาดิ โอ้โหสองตัวว่ะ
Is ours.
เอาดิ เอาดิ เอาดิสามไปดิโอเค
Hostiles have captured the hard
เพื่อนเพื่อนต้องเข้าแล้วว่ะเพื่อน
We've taken the lead.
โป้งโดนปะ โอ้โหโดนโดนว่ะ
Harder.
ไอเนี่ยผมตายบ่อยกับไอพวกรถกับพวกโดนนี่แหละเริ่มเซ็ง ไหนวะมองไม่เห็นวะ
Heads up. Enemy
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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  โอเคสวยเพื่อนโอ้โหเปิดมาเห็นผมก่อนเลยว่ะตัวตัวขวาเขาไม่เห็นนะโป๊กโอเค ด่านใกล้พอโดนลูกซองนี่ผมหลอนเลยจริงๆโอเคไปจุดนู้นนะครับวิ่งครับท่านผู้ชม
U A V online. Be advised, hostile stealth chopper contested.
เอาดิ
Hardpoint is ours.
มาข้างหลังก่อนนะครับจะได้ได้เปรียบ
Predator missile inbound.
เอ้ยสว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 ย
Standing by.
โอเคคุมหลังไว้ก่อนคุมหลังไว้ก่อน
Standing by.
เอา
We tied for the lead.
เฮ้ย
Enemy airstrike incoming.
โอ้โหแรงเกินอะไรวะน่ะ HG สี่ สิบ ป่ะ เอส Ball อ่ะ
Spotted.
เอส Ball ก็แรงเหมือนกันนะแต่ว่ามันมันติดตรงที่
Chopper. Close. Fight hard.
โอ้โหอะไรวะเนี่ยจะทำให้ดีกว่าเดิมเป็นไงล่ะทุกคนแต่ว่าเอ้ย
Heads up.
เอ้ยได้เว้ย
U A V spotted. Hardpoint contested. Hardpoint locked down. Hardpoint contested.
โอเคสวย
Lost.
โอเคโอเค
Enemy U A V spotted.
โอ้โหไหลมาอีกตัว โอ้ด่านใกล้นี่เล่นยากอยู่นะ
Shock is ours. Be advised, hostile hunter killer. Enemy shock R C is hardpoint contested.
โอ้ ไปวิ่งก่อนวิ่งก่อนเข้าจุดให้ได้
Hardpoint contested.
ไป
Hostiles have captured the hardpoint.
เฮ้ย จริงๆผมคิดว่าอุปสรรคของผมตานี้คือลูกซองเลยล่ะ
Hostiles have the locked down.
โอเคสวย
U A V online. Tied for the lead.
ไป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 
We've taken the lead.
โอ้โหไม่ตายว่ะเฮ้ยโอ้ย โอเค
Hardpoint is ours. Hardpoint contested.
โอเคตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนชนะได้ชนะได้
Hardpoint contested.
โอเค
Up team. Enemy
โอเคสวย
spotted. Hostiles have hardpoint identified.
โอเคสวยไป
Lightning strike is ready.
ไปเปิดเกาะไหลต่อ เอาดิ
Destroyed enemy U A V.
โอเคสวยครับสวยครับได้อยู่ได้อยู่พอที่จะเปิดให้เพื่อนได้บ้างครับ อ่ามาฝั่งนี้ใช่ปะได้เลยโอ้โหไปวางทำไมบนหลังคาวะเนี่ย
Strike active.
โอ้สวย ได้บ้างครับได้บ้าง ไปเปิดไปก่อนเลย อุ้ย ลูกซองไหลมาไม่ใช่ปะไม่ใช่ลูกซองครับเฮ้ย
U A V online.
โอเคสวยเพื่อน ไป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 เปิดฮอลเลยแล้วกันนะครับเน้นชนะครับผมเน้นชนะ
Stealth chopper inbound.
เอาดิ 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 เอาหมดอะผมอะ เอาดิ เฮ้ย โอ้โห แชร์ damage กันเต็มครับเอ้ยแต่ว่ามาช่วงหลังดีขึ้นครับช่วงหลังดีขึ้น แต่ HG สี่สิบ มันดีนะแต่ว่า ต้องชินกับมันนิดนึงอะ
Hostiles have captured the hardpoint. Friendly Predator missile inbound.
กับ ลูกซองนี่แหละมาเลยมาเลยไหลไปสองอีกแล้วฮะจังหวะ นี้
Capture the objective.
ไปก่อนเลยเอาระเบิดไปกินโป้ง
Be online.
เฮ้ย โหยิงไม่โดนเลยว่ะ ไหวเพื่อนสวยครับโอ้โหฮอผมเล่นงานเนี่ยหลายคิวก็ยิงอีกนะ
Helicopter
ไป
destroyed.
โอเคใส่หมดครับไม่สนลูกใคร เปิดเกาะไปก่อน อ้าวดิ สวยเพื่อนสวยสวยสวย โอเคโอ้โหซ้ายมาว่ะซ้ายอย่างแรงปืนอะไรวะเนี่ย เป็นเน็กว่ะทุกคนแรงจริงไป ฟับ แฟดแฟดโอ้โหกดไม่ค่อยโดนเลยว่ะเฮ้ย
Be online.
Cruiser ครับทำไมผมได้ยินเสียงซ้ายเยอะจัง ข้างบนเหรอ
Hostiles have the hardpoint.
โอ้โหอยู่ในบ้านวะ เฮ้ย โอเคสวยโอ้โหสวยละ
Capture the objective.
เฮ้ยแต่ว่าแต้มเรานำอยู่นะทุกคนแต่ว่าผมดูผมเล่นแปลกๆตั้งแต่ตาแรกแล้วนะ
Capture the objective.
HG สี่สิบ เนี่ยเฮ้ยผมเห็นใครวิ่งผ่านผมไปวะแต่ว่าผมไม่สนใจครับ
Hardpoint locked down. Hardpoint contested.
อะไรตัวที่สองไม่ไหว น่าจะจุกก่อน
Hostiles have captured the hardpoint.
เนี่ยเขาเล่นเป็นนะทุกคนเห็นไหมเขาจะค่อนข้างที่จะคุมโซนเก่งมากๆเลยนะเขาจะอยู่หลังบ้านแล้ว
U A V spotted.
เราจะเกิดไม่ค่อย
Destroyed enemy's U A V.
ได้อยู่จุด ที่เราจะเหยียบอะ
Our U A V Hostiles have the hardpoint.
โอเคใจเย็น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 ได้อยู่
Hostile hunter-killer drone inbound.
เพื่อน โอ้
Hardpoint is ours.
โอเคสวย
Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint.
โอเคโดนแฟดว่ะแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น
U A V online.
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่โดน
Hardpoint locked down.
โอเคสวย
Hardpoint contested.
โอเค
Capture the objective.
โอเค โอเค โอเคโอ้โห โอเคสวย พอจะแรงก็แรงไงประเด็นน่ะ
Hardpoint is ours. Keep on them. We're winning this one. Hardpoint contested.
โอ้ยโอ้ยกระสุนเหลือห้านัดว่ะ <laughs> ตายเหอะกระสุนเหลือห้านัดเนี่ย ตอนนี้ผมคิวไปเท่าไหร่แล้ววะสามสิบเจ็ดคิวโหแต่เพื่อนเราโหดกว่าวะ
Hardpoint contested. Hardpoint lost.
โอเค
Hardpoint locked down. Hostiles have the hardpoint.
โอ้โห ขวาก็มาว่ะ
Hardpoint contested.
ตัวข้างในมันก็เจ็บนะ ถือว่าถมได้ครับถือว่าถมได้เพื่อนเราเหยียบไปละ โอ้ไม่ตาย โอ้ดูดิ
Hardpoint locked down.
เคสวย
Hardpoint contested.
เคสวยครับเพื่อน เอาดิ โอ้ ทำไมผมเล่น HG สี่สิบ วันนี้ผมดูแปลกๆแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะเล่นแล้วแบบว่าไม่มีสมาธิในการพากเลยนะครับผมแต่เพื่อนเราโหดจริงตอนนี้ผมสี่สิบคิวได้อยู่ปะเนี่ย โอ้โหดูเพื่อนเราดีแต้ม หกพันสองร้อย ตอนนี้นี่เพื่อนแบกจะจัดเลยครับสามสิบเก้า kill เพื่อนปาไปสี่สิบหก kill โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคือมันก็ไม่ใช่ปืนหลักของผมนะครับเดี๋ยวเรื่องของการสอนแต่งปืนที่ผมจะใช้บ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวน่าจะมาบ้างแล้วเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยเป็นเรื่องของการรีวิวอ่ะส่วนใหญ่เลยอ่ะผมก็ไม่ค่อยมีเวลาทำปืนที่ผมถนัดหรือว่าทำปืนที่ผมอยากจะใช้จริงๆอ่ะเดี๋ยวผมจะมาทำต่อจากรีวิวอะไรให้มันเสร็จก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนใหม่หรือว่า skin ปืนที่ผมยังไม่ได้รีวิวนะครับก็มีอยู่นะทุกคนตอนที่เข้ามากับตัวละคร mythic อ่ะผมยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับแล้วก็ใครที่อยากให้ผมทำปืนอะไรนะขอคอมเมนต์มาก่อนนะครับผมจะได้ไปฝึกฝนดีๆนะวันนี้อุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับลืมว่าต้องมารีวิว HG สี่สิบ เดี๋ยวมันจะนานเกินแล้วผมไม่ได้รีวิวนะครับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ HG สี่สิบ นะครับถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคนแต่ว่าใครที่อยากจะใช้แล้วแบบเซียนกับผมนะครับแนะนำว่าให้เล่นสักพักหนึ่งเลยนะเพราะว่าปืนนี้เนี่ยต้องแต่งตามสไตล์ตัวเองจริงๆนะครับคืออย่างที่ผมแต่งไปอ่ะผมแต่งในระยะที่มันแบบไกลมากนะเน้นเรื่องของระยะและเวลาที่เราโดนในระยะใกล้เนี่ยบางจังหวะที่เราเปิดช้ากว่าเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะชนะเท่าไหร่นะครับก็จะแพ้นะทุกคนคือเน้นว่าลองแต่งแบบถ้าใครอยากจะแต่งใกล้เนี่ยก็ลองแต่งใกล้ไปเลยผมรู้สึกว่าปืนนี้มันแรงนะ damage อยู่ที่ ยี่สิบเก้า เลยนะทุกคนแรงมากโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมจนจบนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ